เนี่ยทุกคนครับสวัสดีครับ ช่วง 11 โมงของวันที่ 4 นะผมก็ ตอนนี้มายืนอยู่ตรงบริเวณที่เขาจัดเตรียมงานลอยกระทงนะฮะในส่วนของพ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆนะฮะ ที่เขามาตั้งแผงนะครับที่เขามายืนรอคิววันนั้น นะครับ เนี่ยทุกคนดูแม่น้ำปิง แม่น้ำปิง ขึ้นทุกคนเนี่ยจะให้ดูตรงจุดเนี้ยทุกคนเห็นท่าที่เขามาทำวันนั้นที่ผมถ่ายได้ไหมดูท่วมขึ้นมาหมดเลยนะฮะตรงเนี้ย ทุกคน เนี่ย ท่วมขึ้นมาหมดเลย คือพายุอะไรนะจำชื่อไม่ได้ออกแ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 กอะไรสักอย่าง นะฮะ คือ มันท่วมขึ้นมาแบบ ไอ้นี่เลยนะฮะล้นตลิ่ง ล้นท่าน้ำที่สำหรับลอยกระทงอ่ะ เมื่อกี้ป้าเขาเดินมาบอกว่านี่คือมันลงนิดนึงนะฮะ ป้าขายของที่อยู่ตรงเนี้ยเขามาตั้งแผง นะฮะ เนี่ยทุกคน ปกติตรงเนี้ยก็คือจะเป็น ไม้ไผ่เนาะข้างล่างอ่ะที่มันท่วมอ่ะ นะฮะเป็นไม้ไผ่ เมื่อเช้านี้ป้าบอกว่ามันอยู่ระดับนี้เลยนะฮะ อยู่ระดับนี้เลยแต่ทีนี้มันลง คิดว่าถ้ามันไม่ตกคืนนี้อีกก็น่าจะลงนะทุกคน โอ้โหไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเป็นเหมือนกันไหมก็คงเป็นเหมือนกันแหละที่แม่น้ำทั้งหลาย ไหลผ่านนะฮะที่แม่น้ำปิงวังยมน่านอะไรไหลผ่านเพราะว่าแถวนี้ได้รับผลกระทบกันหมดเลยนะฮะ เนี่ยทุกคนคือ พ่อค้าแม่ขายอะไรต่างๆเนาะเขาก็มาตั้งแผงอะไรแล้วนะที่เขา เปิดให้จองกันวันนั้นนะฮะเนี่ย แผงยาวไปจนถึงโน่นเลยนะฮะ แผงยาวไปจนถึงโน่นเลยนี่คือทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เนี่ย โอ้แต่ถ้ามันตกวันงานนะก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะฮะ คือคนทำมาหากินนี่เดือดร้อนเลยนะฮะ นี่คือบริเวณงานที่แบบเขา เตรียมแล้วก็เตรียมค่อนข้างที่ จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทุกคน เนี่ย ตอนกลางคืนเนี่ยเปิดไฟมันก็จะสวยนะฮะ ตอนคืนเปิดไฟมันก็จะสวย ช่างไฟระบบไฟอะไรต่างๆนะฮะเขาก็แบบ มาทำงานกันมาเตรียมความพร้อมเก็บรายละเอียดนะฮะ นี่คือเวทีที่แบบคนที่เขาไปถ่ายรูปเช็คอินอะไรต่างๆได้นะฮะ เขาก็ จัดจุดถ่ายรูปอะไรต่างๆนะฮะ โอ้โหเสียดายทุกคนดูฝนตกมา แบบ ผ้าที่เขาประดับไว้อะทุกคนดู ผ้าที่เขาประดับไว้อะแบบสกปรกหมดเลยมีแต่คราบดินอะนะ มีแต่คราบดินอะทุกคน เนี่ย คือแบบ ใครก็ไม่นึกอะเนาะว่าแบบธรรมชาติเขาจะแบบ อะไรแบบนี้นะฮะ อ๋อนี่เขาก็มีการ บวงสรวงการไหว้อะไรต่างๆนะฮะ บวงสรวงไหว้อะไรต่างๆเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่คงคา นะฮะ นี่คือท่าน้ำที่ผมพามายืนถ่ายวันนั้นน่ะทุกคน ท่าน้ำที่ผมพามายืนถ่ายวันนั้นนะ ก็ท่วมขึ้นมาเลยเนี่ยมุมนี้เห็นได้ชัดเลยนะทุกคน เนี่ย คือตรงนี้มันเป็นดินไอ้นี่ด้วยแหละมันไม่ใช่ดินค้างปีอ่ะ มันเป็นดินที่เขาเพิ่งลอกขึ้นมาพอโดนน้ำนิดหน่อยมันก็เซาะมันก็อะไรลงไป แถว บ้านท่อนะ แบบตลิ่งพังตลิ่งเซาะลงไปเลยนะฮะทุกคน ชานชาลาเนี่ยทรุดเลยนะฮะน้ำมันพัดนะฮะ นี่ตอนที่เขาทำอ่ะผมจะเห็นมันแบบเขาต้องตอกฝังอะไรลงไปแน่นหนาอยู่นะครับ แล้วจะลอยได้ไหม โอ้ก็น่าจะลอยได้ทุกคนยืนชั้นเนี้ยลอยเนี่ยมันท่วมถึงชั้นไหนถ้าท่วมขึ้นมาถึงชั้นเนี้ยก็ลอยชั้นเนี้ย ลอยได้ลอยได้ทุกคน นะฮะ อ๋อ เนี่ยดูทุกคนมันท่วมขึ้นมา แล้วด้านนู้นก็คือจะเป็นด้านซูเปอร์ไฮเวย์นะฮะ ไม่ได้เดินไป แล้วเนี่ยทุกคน2 วันที่แล้วอ่ะเนี่ยมันเพิ่งแดดมันเพิ่งออกเนี่ย นี่คือแดดเพิ่งออกแบบเต็มๆ ในช่วง2 วันที่ผ่านมานะฮะ นอกนั้นเนี่ยไม่ออกเลย แดดแรง ไม่มีแดดเลยนะฮะ มาถ่ายให้เห็นกันนะฮะสถานการณ์น้ำสถานการณ์ลอยกระทงนะผมว่าทุกที่นะที่ลอยกระทงที่อยู่ริมแม่น้ำปิงอ่ะก็คงจะเจอ ลักษณะเดียวกันนะฮะหรือว่าแม่น้ำอะไรต่างๆที่มันได้รับผลกระทบด้วยกันนะทุกคน ท่วมเลยนะ ดีที่แบบมันไม่พัดไป ไม่นั้นเขาจะทำอะไรอ่ะ แพของเขาลอยมาติดอะไรที่นั่นหรือเปล่า เนี่ยนะ ก็คงแบบท่วมถึงไหนก็ลอยถึงนั่นนะทุกคนตรงนี้ ก็ไหลแรงก็พัดแรงมาเรื่อยๆนะ เจ้าหน้าที่เขาก็แบบมาเตรียมการเตรียมงานการตามปกตินะฮะ ตกไม่ตกเขาก็ต้องมาเตรียมนะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเขานะทุกคน นะฮะ ตรงที่บ้านท่อสุดเลยนะฮะเนี่ยทุกคนพื้นน้ำเลยนะใต้ไม้ไผ่ลงไปเนี่ย ก็คือเป็นน้ำแล้วนะฮะ ใต้ไม้ไผ่ลงไปอ่ะ ก็คือเป็นน้ำแล้วโอ้แต่มั่นคงนะครับทุกคนยังแน่นๆเหมือนเดิมเลย เนี่ยยังแน่นๆเหมือนเดิมเลยอ่ะ เนี่ยพื้นน้ำแล้ว แต่ตรงนี้ลงไปยืนก็อาจจะแบบต้องเกาะหน่อย แต่ก็คือยืนลอยข้างบนเนี่ยได้นะฮะ ยืนลอยข้างบนเนี่ยได้ ท่วมเลยทุกคนท่วมเลย โอ้โห ดีที่เขาทำแบบ แน่นหนานะฮะมันก็เลยแบบ ไม่สั่นไม่คลอนไม่โยกไม่ทรุดไม่อะไรต่างๆเขาทำออกมาค่อนข้างที่จะดีนะฮะ อยากไปดูข้างหน้าหน่อย อ๋อเขามีการไหว้แล้วนะครับ สงสัยไหว้เมื่อเช้าเนี่ยนะฮะ เจ้าหน้าที่ เขาประรำพิธี อะไรต่างๆนะฮะ ประดับไหว้อะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะทุกคน เหลือแต่แบบทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วก็คนก็ เข้ามาร่วมงานได้นะครับแต่ ด้านโน้นอ่ะ ไม่ให้เอารถเข้าจริงด้วยทุกคนเขาจะมี ประกาศติดหมดเลยว่าไม่ให้เอารถเข้านะฮะ นี่คือเวทีนะครับ ยี่เป็งฟ้าฮ่าม สืบฮีตสานฮอย นะฮะ เขาไม่ให้เอารถเข้าจริงๆด้วย คือ จะต้องจอดไว้ข้างนอกแล้วก็เดินเข้ามานะฮะ นี่แหละครับก็คือเป็น สถานการณ์น้ำนะครับแล้วก็ สถานการณ์สถานที่จัดงานลอยกระทงนะของเทศบาลฟ้าฮ่ามนะทุกคน ก็มาอัปเดตให้เห็นกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมรับฟังนะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณนะฮะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมกำลังมองด้วยเนี่ย ผมก็เลยพูดวนไปวนมาอยู่ โอเคครับ สวัสดีครับ